หลายคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าหลังจากที่อดีตนายกแพทองธารพ้นตำแหน่งไปแล้ว
อืมครับ อืม
และตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะยังคงอยู่หรือไม่อย่างไร
เออๆครับ เออๆๆ
ไม่รู้จะไปถามใครค่ะ ไปถามกกต.ดีกว่า ท่านแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.นะคะ
อืม
ต้องตอบคำถามเรื่องนี้ แต่ท่านก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนคุณสุวิทย์
เออๆ
เป็นเรื่องของพรรคเขาค่ะ ทางเลขาธิการกกต.ก็บอกว่าคุณแพทองธารนั้นยังไม่เข้าเกณฑ์
อื มครับ
ว่าหลุดจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคุณสุวิทย์นะเพราะว่าต้องให้ศาลฎีกาและคณะกรรมการบริหารพรรคชี้ขาด
เออๆ
โอ้โห
อื
อันนี้งงเลยค่ะ
มครับ
เพราะว่าการที่ถูกตัดสินเนี่ยมาจากเรื่องที่พ้นเพราะคณะกรรมการจริยธรรมพรรคอาจจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าท่านยังอยู่ได้ก็อยู่
อ๋อ ครับ
แต่ในเรื่องของการพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเรื่องที่ศาลตัดสิน อ้าวก็คือว่าการที่จะพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยมีอยู่แค่2เรื่องง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นภาษาง่ายๆ คืออย่างแรกคณะกรรมการจริยธรรมพรรคขับออก ก็คือในพรรคเพื่อไทยนั่นแหละขับคุณอุ๊งอิ๊งออกเอง อันนี้ขับได้ค่ะ
อืมครับ
แต่ตอนนี้มันไม่มีเนาะ ก็คือทางพรรคก็ยังเป็นเสียงเดียวกันอยู่ว่าก็ยังรักแล้วก็อยากจะอยู่กับคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียบเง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 ียบไปเรียบร้อยไปนะคะ ข้อที่2คือถ้าจะพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคหมายความว่าถ้าพ้นจากสมาชิกพรรคก็จะไม่มี
อา อื มครับ
อำนาจหน้าที่ในการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคนะคะ
เออ
ก็ต่อเมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยให้พ้น แต่เมื่อเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นคนละอย่างกัน คือสองศาลเนี่ยท่านก็มีหน้าที่ที่จะมีคำสั่งหรือว่าคำวินิจฉัยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อศาลอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยให้พ้น แต่เมื่อเป็นศาลรัฐธรรมนูญ
อื ม
วินิจฉัยไปอีกอย่างก็ถือว่ายังไม่เข้าเกณฑ์นะคุณสุวิทย์
เออ
ต้องเป็นคำพิพากษาจากศาลฎีกา
ครับ
ไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คืออันนี้ท่านเองท่านก็คิดว่ามันไม่ชัดเจนค่ะไอเราฟังไปเราก็คิดว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้น
อื มครับ อ๋อ
ถ้าเมื่อไม่ชัดเจนเมื่อไหร่ยกประโยชน์ให้จำเลยค่ะคุณสุวิทย์เพราะว่าท่านแสวงบอกว่าเอาเป็นว่าอันเนี้ยสรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของพรรคเขาเองอะพรรคเพื่อไทยเนาะว่าจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่
อา ครับ อืม
เรื่องของเขาสมาชิกพรรคเขาเองเมื่อไหร่ที่มีสมาชิกพรรคมาร้องเรียน ก็เดี๋ยวจะมีการทำไปตามขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ สาระสำคัญของหลักการก็คือบางทีเนี่ยคนที่ดูข่าวติดตามมาตลอดรู้สึกว่าก็ควรจะพ้นจากหัวหน้าพรรคไปแต่จริงๆแล้วตามกฎหมายมันไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะ ต้องมีคนชี้กระบวนการความผิด และสสต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตราบใดเรื่องของจริยธรรมนั้นมันจะไม่ไปถึงศาลฎีกาก็คือว่าไม่มีใครเอาเรื่องนี้ไปถึงศาลฎีกาหรอก และคณะกรรมการพรรคเขาก็ยังไม่ได้มีปากมีเสียงหรือว่ามีอะไรที่จะมาร้องเรียนเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ ไปดูอดีตนายกรัฐมนตรีกันบ้างคุณแพทองธารท่านว่าอย่างไรบ้างนะคะ ยังทำงานปกตินะคุณสุวิทย์เมื่อเช้านี้ค่ะ
อืม
9:50 น.นะคะ ก็เข้าไปที่พรรคเพื่อไทยค่ะ โดยระหว่างเดินเข้าพรรคผู้สื่อข่าวก็อยากจะไปถามไปสัมภาษณ์ค่ะว่าท่านรู้สึกอย่างไรบ้างมาทำงานวันนี้เป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นในภาพค่ะ ยิ้มอ่อนแล้วไม่พูดอะไรเลยนะคะแล้วค่อยๆเคลื่อนที่เข้ารถไปแบบนี้ค่ะสื่อมวลชนก็ไม่ได้ข่าวไม่ได้อะไรเลยค่ะรวมทั้งทางด้านคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็เดินตามไปด้วยในฐานะที่เป็นคนดูแลพรรคอยู่แล้วก็เป็นแกนนำพรรคนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย